วันนี้ก็มาเที่ยว สวนกระบองเพชร โคราชนะครับ เข้ามาในโรงแรมโคราชรีสอร์ท วันนี้ มีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมเข้ามาแล้วเจอป้ายนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย เข้ามาแล้วตรงไป อะไรจำหน่ายบ้าง ป้ายเล็กๆนะครับสวนกระบองเพชรนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไปเลย ครับก็เดินลงมาแล้วนะครับด้านหน้าก็ทางเข้าก็
ของเขามีดอก
จะมี นี่นะครับมี กระถางอันนี้เบื้องต้นเลยนะครับก็ถังทองอิรุสมุ นะครับแล้วก็มี เฟโรเล็บเหี่ยวนะครับโรงเรือนที่หนึ่ง ข้างในที่มองเห็นจากด้านนอกนี่ก็จะเป็น แมมมิลเลียเป็นแมมนกฮูก ก็มีเพาะไว้อันนี้เป็นเฟโรเล็บเหี่ยว เฟโรหนามแดง ต้นใหญ่เชียว ก็ใช้หลังคาฟ้าเหมือนกับที่บ้านก็โอเคก็แสดงว่าก็น่าจะกระบองที่เท่า นะครับ
โดยที่ต้น
ถังทองครับ
ทอง
ถังทองใช้อายุ กว่าจะมีดอกก็25 ปีอัพจะไซส์บอล แล้วก็ต้องออกเซฟาเรียมข้างบนก่อนแล้วก็มีดอก
อันนี้เขาใช้ทรายไปกบ
นะครับ มีไม้กราฟ นะครับพวกนี้อันนี้น่าจะเป็นโชว์เฉยๆ อันนี้เข้ามาในอีกโรงเรือนหนึ่ง เป็นไม้กราฟ นี่
มีแต่นกฮูกเล็กๆก็ดูแบบหัว
ครับ อันนี้เป็น pot ของยิมโน นะครับก็มีติดด่างบ้างมาดูนี่เห็นไหม มีติดด่างอันนี้ก็ออกเป็นไฮบริดยก pot เท่าไหร่ถามพี่
อะไรอ่ะ
ยิมโนยก pot ด้วยมีด่างเนี่ย
โอ้เป็นพันอ่ะ
มีขนนกขาวฟอร์มกออันนี้กอนี้ก็สวยดี อยู่ใต้โต๊ะ
ตัวนี้จะหายาก
โอ้ใช่ครับหันไปหันมาเจอไม้โคนดังนะครับ อันนี้น่าสนใจมากเดดีม กราฟไว้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวค่อยถามเขาดู
โอ้
เดดีมครับอันนี้เป็นตลับเงิน กราฟ ครับเรื่องไหนอันนี้กบอึ่งอ่างคางคก
เนี่ย
นะฮะ
อย่างนี้ต้องซื้อสดๆต้องอย่างนี้
อ๋อไม่กลับไม่ได้ราคาครับ
มันต้องเป็นด่างตลับ
ต้องเป็นด่างอันนี้เป็นยิมโน นะครับ อันนั้นเป็น
เออมาดูนี่นี่เขาใส่
ตรงนี้สวยชอบไอ้นี่เลยพวก
อ่ามาริโอกับแอสโต
มาริโอใช่มาริโออย่างตัวนั้นที่มี
เนี่ยเหรอ
มีเป็นสตองเนี่ย ตัวนั้นอะเหมือนฟุกุเรียว มาดู นะครับ มาริโอสวยมาก
นั่งร้านอยู่
แต่ในนี้เป็นพันนะครับก็เข้ามาชม
ดูดิอันเนี้ยดูดิ
ครับนี่เป็นวาตารี่น้ำเดียว ไม่ใช่ครับ มีข้างนอกมีไหมฮะ
อืมไม่มี
พวกวาตารี่ ไม่ขาย
ใช่
ครับ
ถ้ามีไม้ตลาด
ที่สั่งนะ ข้างนอกมีพวกออกโชหรือว่าพวก
มีเป็นไม้ตลาดค่ะ
จานบินอ๋อมีไม้ตลาดอย่างนี้
มี
ครับ
ยังไม่ได้
อ๋อพวกไม้พันยังไม่ได้ทำออกครับ โลโฟฟอร่านะครับ เป็นโลโฟทั้ง pot เลย
โอ้ต้องกี่ปี
ก็ต้องใช้เวลาสะสมตรงนี้ ดูโทษนะแมมนกฮูก ไม่ใช่สองตาแล้วมีสามตาด้วย มีสามตาด้วยแต่ตอนนี้นี่อันนี้คือดอกของโลโฟฟอร่านะครั้
โอ
บ เฟเรีย อันนี้ยังไม่เห็น เฟเรียไม่ได้ทำใช่ไหมฮะเหมือนยังไม่เห็น
เชีย
ครับ
ข้างนอกนิดหน่อย
อ๋อ ข้างนอกมี ไอ้นี่ไหมครับ LB
LB
ครับ
ไม่มี
ไม่มีนะฮะข้างนอก อันนี้ไม่ได้ขาย
มีเป็นไฮบริด
อ๋อมีเป็นไฮบริด นะครับพวกนี้เป็น LB แท้ นะครับก็ยังไม่ได้ออกไปจำหน่ายอยู่นอกเดี๋ยวไปดูพื้นที่จำหน่ายกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้คิสตาต้า เป็นยิมคิสนะครับอันนี้แพง พวกนี้ครับพวกคิส ไมคริส มีพอร์ตด่างนะครับ
เอออันนี้เรนโบว์ใช่ไหมแต่ทำไม
เ
มีสี บาน
ดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งบางทีมันเป็น อิชิโนซิตเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ เรนโบว์ก็ได้ นะครับอ๋อใช่ใช่อันนั้นเรนโบว์ แต่เรนโบว์มันก็มีหลายสายแล้วแต่นะครับ มันจะมีชมพูทั้งต้นเมื่อกี้ถามทางเจ้าของสวนครับเขาเรียก พาชิโคเดียม นะครับ พี่อะไรนะครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ
ไม่มี
อ๋อพี่มีนครับ ก็ตอนนี้ นะครับ มาดูอันนี้คือต้นเล็กนะครับแล้วมาดูต้นใหญ่อายุประมาณ9ปี9ปีก็ สูงอย่างนี้เลยแต่ว่าก็จะมี ใบอยู่ที่ยอดอันนี้ใบเหมือนคงจะผลัดใบ ชมได้พอเข้าใจ
ได้ค่ะเดินได้
ส่งละแล้วก็เดี๋ยวราคานี่เขาจะแบ่งติดป้ายไว้หรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะมีป้าย
อ๋อโอเค
มีไม้10 บาทที่ไม่มีป้ายแล้วก็อันมีป้ายก็คือตามราคาป้ายเลย
อ๋อได้ครับ นะครับอันนี้คือเป็นโซนต้นพันธุ์นะครับก็มาแวะชมกัน อันนี้เป็นด่างนะครับ ดู top view นะครับสวยเชียว นะครับ นี่เป็นแมมตุ๊กตาญี่ปุ่น Echinopsis Echinop Angel นะครับตรงนี้ นะครับ ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ เฟอร์โรหนามตะกร้อนะครับ อันนี้เป็นหัวเรียกว่าด่างหรือหัวสีดีผมก็ไม่แน่ใจ เป็นด่างนะครับ อันนี้เขาเรียกต้นเป็นไม้ประดับครับ ก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับมีไม้อวบน้ำด้วยปนๆกัน ยังไม่ได้คัดออกไปจำหน่ายนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอบซาวน่ากันเล่นๆนะครับ อยู่ในโรงเรือนกระบองเพชรก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นะครับ นี่เผื่อเป็นความรู้นะครับ ก็ใช้แป๊บประปา เชื่อมโค้งนะครับ แล้วก็ใช้พลาสติกลงโรงเรือนที่ไม่มีรอยต่อแต่ผมไม่รู้ว่าอายุการใช้งานเขากี่ปี นะครับต่อพลาสติกอันนี้เป็นความรู้เสริมนะครับ นี่ ม้าเวียนนะครับม้าลายหรือม้าเวียนไม่รู้ ดูดอก ก็ เยอะดีครับแล้วก็ เท่าที่ทราบคือราคามิตรภาพนะครับ ก็ถ้ามีเวลาผ่านมาก็ไม่ไกลเลยนะครับอยู่อำเภอโชคชัยห่างจากตัวเมืองโคราช ประมาณสัก20 กิโลนะครับ ซึ่งพอดีว่าผมมาจากทางวังน้ำเขียวกำลังจะมุ่งไปโคราชนะครับไปเที่ยวก็ พอรู้ว่าแถบเนี้ย เขามีฟาร์มหรือว่ามีสวนกระบองเพชรนี่อยู่ก็เลยแวะมาชมกันนิดนึง แล้วก็อาจจะติดไม้ติดมือกันไปบ้างนะครับ อ๋อมีดินสอดำด้วยนะฮะ มีดินสอดำ พวกอโรต่างๆบางต้นก็ ไม่รู้จักนะครับ คือผมเรียกไม่ถูกนะครับพวกนี้ก็แมมหนามตะขอแดงนะครับ โลโฟฟอร่านะครับ จะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างทนทานนะครับการปลูกก็ปลูกกันง่ายๆนะครับ นี่อันนี้ก็สวยดีนะ ต้นนี้ ไม่รู้ว่าเป็นโคนไต้หวันหรือเปล่าพวกนี้ นะครับ นี่มีจานบินด้วยอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวแต่เสียดายไม่อยู่ในพื้นที่จำหน่าย นะครับ เป็นจานบินอันนี้ชอบเลยจริงๆน่าเก็บนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปใน area จำหน่ายนะ area นี้ก็ยังเป็นโซนที่เป็นอนุบาลนะครับ ยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ อันนี้ดูพี่ๆเขากำลัง ขออนุญาตนะครับ พี่ๆเขากำลัง แยกออกจาก pot ใช่ไหมฮะ ชำอยู่ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยตอนนี้
ต้นทางทอง
อันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นทางทอง
อ๋อ ครับ ถังทองครับ ถังทอง
ทางทอง
ถังทอง อ๋อพันถังทองนะครับ
โอ้โห
ครับ
หินใส่นี่แล้วก็
หินโรยหินโรยอันนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่เป็นไม้เล็กนะครับ อนุบาล จะรอให้ มีราก ที่แข็งแรงยอดเดิน เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จะปนๆกัน แต่ว่าก็แบ่งแอเรียไว้นะครับ
ช่องหนึ่งจ้ะ
อันนี้ตอนะครับ ตอกราฟ ไม้ตอ
เข้าไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ค่อยออก
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูที่เขาขายกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงที่เป็นโรงจำหน่าย นะครับ ด้านนี้ก็เป็นโรงจำหน่ายใช่ไหมฮะ
ข้างในนี้จะขายไม้กราฟกับลายท็อปค่ะอย่างอื่นยัง
อ๋ อ light top กับไม้กราฟ เดี๋ยวขอไปดูนิดนึง จริงไม่ค่อยถนัดไม้กราฟ แต่ก็เดี๋ยว จะได้ถ่ายคลิปไว้พาคนอื่นเขาชมบ้างครับ
อยากสีอะไร
ครับ ครับ ก็มีนี่มีแมมขนนกขาว มีดินสอดำนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ light top หมดเลย ตรงนี้ light top นะครับ light top เห็นไหมฮะ light top 90% พูดง่ายๆ ตรงนี้เป็น light top ทั้งนั้นนะครับ พี่เขากำลังผสมเกสรอยู่ ปึ๊บ นี่ก็เป็นอีก area หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นไม้ที่ขายแล้ว นะครับ
ไปเปิด อ๋อเดี๋ยวก็โทรหาพี่แล้วเดี๋ยวค่อยขอเบอร์ขอรายละเอียดไว้หลังคลิป
ครับก็ อันนี้ที่เท่าที่เห็นเขาแจ้งว่าถ้าที่ไม่ได้ติดราคาไว้ก็คือ10 บาท ถูกไหมครับ
ไม่รู้ต้องถามพี่เขาบอกถ้าไม่ติดราคาก็
อ๋อโอเค ก็คือ10 บาทนี่คือ ด้านนี้คือโรงเรือนที่จำหน่ายถ้า ที่มีราคาก็คือราคาตามราคาขาย นั้นๆเลย
คือจะมีติดราคาไว้อย่างนี้
ด้านนู้นด้านนู้นครับ ครับ ก็ราคาย่อมเยาวเหมาะกับมือใหม่ นะครับอันนี้อย่างตัวอย่างนะครับไม้ที่มีราคาอย่างนี้ เป็นแมมอิลุสมุนะครับอันนี้50 บาท
อืมเขาจะมีติด
นะครับก็จะมีป้ายราคานะครับอันนี้50 บาท อย่างอันนี้มีราคา25 บาทนะครับ35 บาทพวกนี้ light top นะครับ light top
แล้วท็อปดูแลง่ายไหมอะ
ยากสำหรับผมเขาเข้าใจว่าหลายคนต้องเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลย แต่บางคนที่เขาเข้าใจมันใช่เขาว่าไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนในนั้นเลยใช่ไหม มีดอกไหมอะ
มีมันต้องมี นะ นี่นะครับ ตรงนี้เป็น20 บาทยิมโนนะครับที่ค่อนข้างมีไซส์ที่โตหน่อยนะครับ ส่วนทางฝั่งขวานี้ กระถางเล็กๆเรียงกันนี่กระถางละ10 บาททั้งหมดนะครับ นี่ครับก็เลือกมานะครับอันนี้จะเป็น20 บาทนะครับก็ทรงสวยๆก็แล้วแต่จะเลือกเลยแล้วแต่ตาใครตามันแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นละ10 บาท ทุกต้นนะครับ ก็ดูว่าน่าจะสวยก็เอาไปลุ้นเอาเองนะครับ โอเค ไปคิดตังค์ไป จ่ายตังค์กันดีกว่า
แพ็คไปยังไงล่ะเธอ
แล้วเราก็จะเอาออกมา
แพ็คไปยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะใส่กล่องให้มั้ง
เราลดของ
ค่ะ
ใส่เป็นกล่อง
แล้วก็ไปวางที่ให้เมเปิลกับแบงค์อุ้ม
แล้วหาอะไรดันเนาะ
อันนี้คือ10 บาทหมดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ 10 บาท
จำยังไงอะถ้าผมไปหยิบมั่วมา
อ่าหนูจำได้อยู่ค่ะขนาดต้นนี่ไงมันไม่เท่ากัน
อ๋อขนาดไม่เท่ากัน มันจะมีสิทธิ์ด่างใช่ไหมที่ผมหยิบมาเนี่ย เอาแบบตรงๆเลย
อ่ามันเป็นลูกผสมค่ะก็
อุ้ยพ่อมด
ลูกผสมด่าง
ต้องลุ้นเอา
พ่อทับมด
ก็อาจจะทำท่าด่าง
ม่วงเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าด่างเราก็จะเอาออกไปขายอีกราคาหนึ่งแล้ว
แม่มด
อ๋ออันนี้มันซึมอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ
ซึมแล้วมันอาจจะหายไปก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้น่าจะด่างอยู่
ครับ
ชัดๆอยู่
แต่อยู่อันนี้มันขึ้นข้างล่างไอ้พวกนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ไม่เป็นความรู้
อันนี้มันจะเป็นลูกผสมเขียวม่วงมากกว่าค่ะมันจะไม่ด่างแต่อันเนี้ยด่างแน่
อ๋อ อ๋อ อืม
ๆลงมาหน่อย
อืม อ๋อใช่ใช่นั่นด่างแน่ๆ
อันนี้ลุ้นค่ะมีสิทธิ์อยู่
พวก รุน อันนี้ม่วงอันนี้ผมเจตนา
<laughs> อันเนี้ยมันคืออะไรคะ
เออ
<laughs> ไอ้ต้นเนี้ย
<laughs>
มันคือวัชพืชหรือมัน
มันน่าจะวัชพืชละค่ะ
ไอ้พวกที่ถ้าเกิดว่ามีข้างล่างถามเป็นความรู้ครับจะได้บอกความรู้ที่มันมีด้านล่างซึมๆขึ้นมานี่คือมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนไปไม่ด่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่จะมี
ส่วนใหญ่ที่สวนจะเป็นลูกผสมเขียวม่วงค่ะ
อ๋อ
ใช่เอาเขียวผสมม่วงแล้วเราแบบ
ครับ
วางแล้วผสมแบบเวลาผสมดอกเราผสมปนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเราปั่นแหลกเลยใช่ไหมครับดอก
ใช่ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยค่ะเนี่ย แดงแดงแดงม่วง
อันนั้นน่าจะ
ด่างแน่ๆแต่
ใช่เลยใช่เลย
อืม
อันเนี้ยค่ะเขียวม่วงชัวร์ๆมาก อันนี้ก็ม่วงไปเลย
อืม อ๋อพวกนี้น่า
แล้วแต่ลูกมันจะออกค่ะแต่ตอนเราผสมอันนี้ก็เขียวไปเลย
ครับ อืมนี่ดูทรงเอา โอเคครับ แต่ในชอบอันนี้จังเลยอ่ะมันไม่ค่อยมีทรงเนี่ยผมชอบหนามน้อยๆทรงคล้ายๆเดดีม
เขียว
ทรงชอบทรง
น้ำน้อยๆคล้ายๆดี
อ้วนๆแน่นๆเหมือนเดดีม
ไอ้พวกนี้โตมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแต่แค่มันยังเล็กอยู่เท่านั้นเอง
อ๋อ
ใช่
เอ๊ะ
โอเคเผื่อไปซื้ออย่างอื่น
เออโอเคอย่าง
โอ้
เพิ่ม
ได้
แจ๋วเลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี